โอเคครับ ตรวจเช็คนิดนึงนะครับ เออพี่เช็คไปแล้ว อืม เริ่มต้นก็โอเคนะครับ ดูถึงตรงนี้มันมีการอธิบายตรงนี้ครับ ก็โอเค ดูแล้วยังไม่เจอจุดที่ผิดที่ผิดนะ อธิบาย สี่ แบบเนี่ยก็ก็ถูกต้องแหละนะครับพอถึงตรงนี้ hierarchical โอเค backward ครับยังไม่เห็นจุดผิดนะ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวกันนะครับ step ที่สองมากที่สุดก็ตัดออกไปตัดออกไปอันดับแรกที่อันดับแรกเนี่ย น่าจะเป็นอันดับที่สองอันดับที่สามอันดับที่สี่ไหม อันนี้ไม่แน่ใจนะแล้วแต่นะครับทายได้แต่ก็ไม่ไม่ได้ความผิดอะไร ทีนี้พอพอพอตัวประมาณสมการที่ประมาณตรงนี้พี่คิดว่านะครับ ไม่ควรมีตัว u ตรงนี้ คือ u มันเป็นของประชากรนะ error term ของประชากร ฉะนั้นเนี่ย u ไม่ควรจะอยู่ในสมการที่เป็นเลขแล้วครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นการประมาณแล้วครับ นั้นสมการที่ประมาณแล้ว พี่คิดว่าไม่ควรมี u ตรงนี้นะครับนั้นไม่รู้อาจารย์เขียนอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าความรู้สึกพี่นะครับ มันไม่ตามหลักแล้วไม่ควรมีนะ อือฮึอันนี้จาก stepwise ใช่ไหมครับ การวิเคราะห์ อันนี้คือผลลัพธ์แล้วเหรอครับ Level traffic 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 เออ แต่เพจไม่อยู่แล้วนะ เพจอันเดียวไม่มี โอเค ตรงนี้ไม่ควรมี u ครับ ตรงนี้ควรจะมี hat สมการถดถอยควรจะมี hat นะครับ ของประชากรเหรอ หรือถ้าจะเขียนเขียนเป็น e ก็ได้นะ เขียนเป็น e นะครับ ไม่เขียน u ตรงนี้นะ เออ แต่ถ้าอาจารย์ดูแล้ว ก็ไม่ว่าอะไรก็ตามนั้นนะครับ อันนี้พี่ไม่รู้หนูให้อาจารย์ดูตรงจุดนี้ยัง โอเค ตรงนี้การอธิบาย อันนี้เราเรา diff มาแล้วใช่ไหมไหน diff ที่เพจเหรอเกิดอะไรขึ้น ถ้า diff ที่เพจแล้ว เออ ถ้าเพจเปลี่ยนแปลงเหรอ มีเพจ มี novel มี traffic ใช่ไหม ถ้า diff page เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวนะ มันก็ไม่เหลืออะไรเลยถูกไหม Page กับ traffic คูณกับเมนนี้ เออ นะครับ ถ้า diff diff price ไปที่เพจนะครับ มันเหลือแค่นี้เองมั้ง เพราะว่า อันอื่น อันนั้นที่ไม่มีเพจอ่ะ ก็ diff หายไปเลยนะ ถูกไหม ฉะนั้นเนี่ยเพจมันก็เหลือแค่ เออ ฉะนั้น ฉะนั้นเพจอะ เพจ การเปลี่ยนแปลงของเพจที่มีต่อ price เนี่ย มัน มันจะมีผลมาจาก traffic เท่านั้นนะครับ มันก็แปลว่า มันก็แปล มี มีแค่นี้เองครับ เพจอะ พี่เข้าใจผิดอะไรเปล่าอ่ะ อืม ชั้นเพจอะ มันมี เพจเปลี่ยนแปลงหนึ่งหน่วย เดี๋ยวนะ ขึ้นอยู่กับ traffic ด้วยนะ ถ้า traffic เป็นศูนย์ คือถ้า traffic เป็นศูนย์เนี่ย traffic ตัว R หายไปไหนวะ traffic เป็น เป็นกรณีที่ traffic เท่ากับศูนย์เนี่ย ก็เพจก็ไม่มีผลเลยนะ เพจก็ไม่มีผลต่อราคาเลยนะ จำนวนหน้า แต่ถ้า traffic ไม่เท่ากับศูนย์ อ่ามีผลละ ถ้า traffic ไม่เท่ากับศูนย์เนี่ย เอ่อ แล้วเพจก็ไม่มีผลด้วยอะ ถ้า traffic ไม่เท่า เออ งงแล้วเนี่ยทีเนี้ย ถ้า traffic ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ จำนวนหน้าที่เพิ่มหนึ่งหน้า ราคาก็จะเพิ่มนะครับ แล้วกันนะ เอาใหม่ เขียนเลย เขียน เขียนเลยก็คือว่า ถ้า t ถ้าพี่ย่อแล้วกันนะ t เท่ากับศูนย์นะ แปลว่า page ไม่มีผลต่อ price นะครับ แต่ถ้า t ไม่เท่ากับศูนย์ page เพิ่มหนึ่งหน้า จะทำให้ price เพิ่มปะ เพิ่ม เท่าไหร่ เออ เดี๋ยวกันนะ ถ้าไม่เท่ากับศูนย์ก็แปลว่าเพิ่มเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะกัน เยอะเว้ย สามจุดศูนย์เก้า คูณสิบกำลังกี่ตัว หก เลขนี้แหละ เขียนเป็นงั้นไปก็ได้ คูณกับ traffic นี่ นี่คือของของเพจนะ แค่นี้ไม่ต้อง ก็คือไม่ใช่เยอะขนาดนี้อะ อันนี้ diff มาไม่ถูกหรือเปล่า ถูกไหม มาไงเยอะแยะเลยอะ หรือพี่ผิดเหรอ เออ ใช่ไหมอ่ะ ก็คือจากโมเดลนี้ถูกปะ Novel Traffic Page Traffic Novel กำลังสาม Traffic กำลังสาม เออ อันเนี้ยไปดู อีกที หน้าสิบเก้า อันนี้ ต่อไป Novel เหรอ Novel ยังไง ไปดู Diff Novel กันนะครับ อ่ะ เราจะ diff มาที่ Novel ใช่ไหม อันนี้ตัด อันนี้เอามา หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเก้า โอเค Novel ถ่ายไป อันนี้ตัด ตัด Novel สอง ใช่ไหม อันนี้ก็ ก็จะเป็นสอง สองคูณกับลบ ลบมานี่เลย สองคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด สาม Novel กำลังหนึ่งยังอยู่ N แล้วกันนะ ราคานิยายนะ โอเค traffic ตัด นะครับ ฉะนั้นมีแค่นี้ Novel มีแค่นี้ อือฮึ จริงๆ เมื่อกี้จะบอกเท่ากับศูนย์ไม่เท่ากับศูนย์ไม่ต้องพูดเลยก็ได้นะ เออ ก็ใส่ทั้งก้อนนั่นแหละ เท่าที่ diff มานะ แต่แต่แยกแยกก็จะดีนะครับ เพราะว่ามันมี interaction คืออธิบายเหมือนกับที่อาจารย์สอนอะ เออ อันนี้ novel ใช่ปะ ก็ interaction novel ไม่มีเนาะ ก็อธิบายแค่นี้ ฉะนั้นเนี่ย ถ้า แปลว่า แปลว่าการเปลี่ยนแปลงของ เอ่อ ราคานิยายต่อราคาเนี่ย ไม่คงที่ขึ้นอยู่กับตัวเขาเอง นะครับ เอิ่ม อาจารย์ให้เขียนแยกกรณีไหมนะ ไม่เขียนหรอ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าหนูจะเขียนตามแค่นี้ไม่ต้องแยกกรณีก็ได้นะ เมื่อกี้ก็ไม่ต้องแยกก็ได้นะ แต่ว่าเมื่อกี้มันมีแค่นั้น มันมีแค่อันเดียวอะ ที่เป็นอันที่เป็นเพจอะนะครับ ส่วนอันนี้ อันนี้อะไรวะนิยายเพิ่มหนึ่งหน้าราคาตุ่มเพิ่มขึ้น ไม่คงที่ขึ้นกับ ขึ้นอยู่กับ novel เอง ถูกไหมครับ เออ อะไรเนี่ย traffic อะไรมาด้วยเนี่ย เออ ไม่มี traffic ไม่เกี่ยว novel เปลี่ยนแปลง ขึ้นอยู่กับ novel เอง ไม่มี traffic เห็นไหมมันมันไม่มี interaction novel กับ traffic อะ เออ ฉะนั้น ก็บอกเลยว่า ถ้า novel ราคานิยายเพิ่มขึ้นหนึ่งอะไรหนึ่งบาทเหรอหนึ่งบาทนะครับ ราคาสื่อการ์ตูนจะเพิ่มขึ้น นี่เยอะจัง เท่านี้ตัดไปดิ ก๊อปได้ไหมก๊อปไปก่อนอืม novel มีปะมีสองมาปะสองคูณ เออ แล้วอันนี้หนึ่งกับหนึ่งจุดเก้าอ่ะหนึ่งจุดหนึ่งจุดเก้ามีอันนี้ไม่ต้องมี traffic ไม่ต้องมี ไม่ต้องมี traffic สองไม่ต้องมี แค่นี้ ขึ้นอยู่กับ novel ใช่ แต่เอาแค่นี้ ถ้าดีคือแยกเป็นเป็นถ้าเขาเรียกว่าอะไร ถ้านิยายเป็น ถ้าราคา novel เป็นศูนย์นะครับ การเปลี่ยนแปลงก็จะเท่ากับเท่านี้เลย จากศูนย์ไปหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่า ถ้าราคานิยายเป็นหนึ่ง ไม่ใช่ศูนย์เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งนะครับ ก็เท่ากับอันนี้ อะไรเงี้ย แต่แทนนี้ไปก็ได้แหละ แต่ต้องเป็นอันนี้อ่ะ อันนี้เยอะไป อาจารย์ดูยังเนี่ย โอ้ผิด ผิดแรงนะเนี่ย เนี่ย เออ ต่อไป อันนี้ มีกี่ตัวเนี่ย เออเอาแค่การอธิบายก่อนแล้วกัน อันนี้ traffic อ่ะ ไป traffic ดิ Traffic น่าจะมีให้เห็นให้เล่นอยู่ ตึกตึกตึก Traffic ตึก Novel เฮ้ย นี่อะไรวะ Novel ไม่เอา ไม่เกี่ยว อ่ะ อันนี้เอา สองคูณ เอานะครับ สองคูณอันนี้ โอเค ก็จะได้เป็น นี่ของของ traffic นะ curve traffic นะ ไม่ใช่ curve pipe by curve traffic เท่ากับอะไร อันนี้ ลบด้วยเด้อ ศูนย์จุด ลบเจ็ดจุดเจ็ดสาม e กำลังลบสี่ โอ้ย ท้องร้อง เฮ้ย นี่ตีจะตีห้าแล้วเนี่ย แล้วอะไรอีก บวกกับ สามจุดศูนย์ อันนี้นะ สามจุดศูนย์เก้า สามจุดศูนย์ สามจุดศูนย์เก้า คูณสิบกำลังลบ สามสี่ห้าหก อ่า traffic ใช่ไหม page นี่จะยาวหน่อย บวกกับหรือลบ บวกหรือลบ บวกนะ หกจุดสองห้า หกจุดสองสี่หก e กำลังลบสิบ เก็บนี้ก็ได้ แล้วก็ เฮ้ย อันนี้ต้องมีสองคูณดิ สองคูณ นะครับ แล้วก็ traffic ตัวเขาเองด้วย อือฮึ ฉัน อันนี้ยกไปที่ เดี๋ยวอัพ YouTube มันไม่ มันเกิน ห้า นาทีแน่นอน มัน มันส่งไลน์ไม่ได้ นี่ traffic คืออันนี้ อ่า ถูกไหม อะไรเนี่ย อันนี้บวกนี้เลยเหรอ โนเวลมาไง โนเวลไม่มาปะ มาจากไหนวะ โนเวล หรือพี่ผิดเหรอ พี่ก็กลัวผิดเหมือนกันเนี่ย ตอนนี้เราเราโฟกัสไปที่ traffic ถึงแม้โนเวลไม่เกี่ยว โนเวลไม่เกี่ยว มันก็ไม่เกี่ยวนะครับ ทิ้งไปเลย โนเวลมันไม่เอามาเลย มัน diff หายไปเลย มันเป็นเลขอื่น แค่นี้ เอาแค่นี้ novel ไม่เอา ไม่ต้อง diff เอาเวล novel มาไม่ต้องสองคูณ traffic อันนี้เอา ใช่ใช่ไอ้สามจุดเก้าเนี่ย มันจะต้องคูณเพจอยู่ด้วยไหม เออ ฉะนั้นเนี่ยเปลี่ยนนะ แก้ แยกถ้าแยกเป็นศูนย์ได้ก็ดีนะ ถ้าเป็นศูนย์เนี่ยก็คือจะ โอ้แต่อธิบายยาวอะนะแต่ถ้าเอาอย่างนี้ เพิ่มขึ้นหนึ่งการ์ตูนจะเพิ่มขึ้น อันนี้ เออ ต้องแยกเป็นกรณี คือถ้าเอาละเอียดอะ ไม่คงที่ขึ้นอยู่กับเพจด้วยกับกับ traffic เองด้วยนะ เพราะมันมีมันมี interaction ร่วมกับเพจด้วยอะ ฉะนั้นเนี่ย การเปลี่ยนแปลงของของราคาหนังสือต่อ traffic อะมันไม่คงที่ขึ้นอยู่กับจำนวนหน้าหนังสือด้วย แล้วก็ขึ้นอยู่กับ traffic ด้วยนะครับ อันนี้ถ้าพี่แยกเหรอ ก็คือต้องดูเพจกับแยกเป็นกรณีเพจเป็นศูนย์กับ traffic เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็เพจไม่เท่ากับศูนย์ traffic เท่ากับศูนย์อะไรเงี้ย เออ อันนี้ อันนี้ดูใหม่นะ ลองดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ scenario เหรอ แค่หนึ่งสถานการณ์เนาะก็ตามนั้นนะหกสามหนึ่งสี่จุดแปดแม่งท้องรองว่ะ เออ ประมาณนั้น เอ๊ะแปลกๆว่ะทำไมเลขมันสูงจังอะเดี๋ยวนะ ถ้าบวกกันมันหารสองแล้วมันต้องได้ค่ากับ price hat ป่ะ พี่ขอลองดูนะ ถ้าเช็คก็คือหนึ่งห้าหกจุดสี่สองสองบวกสองสองเก้าแปดจุดหนึ่งหกหรือว่ามันเป็นช่วงความเชื่อมั่นของอันนี้วะเฮ้ย ตลกแหละ Traffic หรือว่ามันใช้ไม่ได้กับตัวนี้เหรอ แต่ช่วงความเชื่อมั่นของ linear ธรรมดามันน่าจะได้ พี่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 ลืมเช็คของอาจารย์ว่ะ แต่ถ้าถ้าผลตามเนี่ยก็ก็เอาตามนี้ไปเลยแต่ว่าดูการอธิบายก็ก็ตามนั้นนะ เออลองลองไปเช็คก่อนแล้วกันครับ โอเคนะ หวังว่าจะถูกนะครับ